โอ้สุดยอดเลยไอ้ นี่แม่
กบยักษ์กบยักษ์
อันอันนี้ตัวแรกเนาะอันนี้ตัวที่สองเด้อค่ะนี่
ตัวที่สองป๊าดตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวเต็มกำมือเลยครับผม นี่คืออาญะคือเขาครับผม
เพิ่น
ป๊าด
เพิ่นดู นี่
นี่มันเขาเดือนใด <coughs> โอ้
อืม
อ่ะอากาศร้อนๆครับ พอกันคือเขาครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ผมพอผลเสาเดือนอีสานมันน่าพาลุยครับผม
ไก่เขียดที่เจ้า
ครับพอยามค่ำคืนมาอากาศเริ่มเย็นๆแน่ก็ไปเขียดที่เขาเนาะเสาเดือนเนาะ
จ้ะ
ไปดูถึงบ่ผลเสาเดือนเลยครับผมหมานหมานเนาะมันนี้เนาะ ไปดูกันเลยครับผม
นี่นะ
อ่ะไหนวะ เอาอย่างแน่อยู่ในหลืบ
อุ๊ยจุด เอาพุ่นเขาไปข้างในตัวละอ้ายน่ะ
ไหนวะไหน
พูดพุ่นเขาไปข้างในอีก
มีหูอีกบ่
แม่นเพิ่นขึ้นมาถึง
โอ้มีหู อุ้ยยังหลายเลยนี่เนาะ จับยาก
แม่นค่ะ หลืบแข็งๆ
เป็นพื้นที่โล่งนะ
ไหม
กระโดดไปได้ บรรยากาศมื้อนี้ครับผม พี่น้องมาหาอยู่หากินปันงานบุญเลยครับหลายขนาดคน เต็มเลยคนเต็มธงเลยมื้อนี้ เต็มธงครับผมมื้อนี้เต็มธง
พูดนี่พูดพี่
โอ้ยหลายแห่งเสะเดือนพูดขาวๆเลยได้เอาได้นี่ โอ้ยเต็มเต็มเลยพูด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  พูดพูด
วายงูตกใจ โอ้ย
ระวังแน่ เอาคุบคุบโอ้ยหลายแห่งโอ้ยแต่โคบเลย โอ้ยเต็มคุณนั่นนั่น โอ้น่ะโดดไปแล้ว คุบ โอ้ยพูดพูดโอ้ย โอ้ยเอาเอาตัวไหนเหลือตัวไหนตัวนึงก่อน อย่าสับสนอย่าสับสน ทีละโตทีละโต นี่โดดมาแล้วอุ้ยคุบไปพอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลายดี ป๊าด โดดพอนี้เองเดือนนี้ อุ้ยลงหลืบลงหลืบปุ่นปุ่นปุ่นคุบคุบ นั่นนั่น นี่ถ้าเป็นสาแบบสั้นๆแน่เนาะโดดขึ้นบ่ได้นี่ จับมวน
อืม
อุ้ยยังโดดอยู่ดีๆอยู่ ป๊าดตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวเต็มกำมือเลยครับผม นี่
โอ้ยเมื่อย
เขียดล้วนๆนี่
เอาถุง
เอาเรียนตรง ตัวเราเต็มกำมือนี่ครับ
ไหนล่ะ
กำหนึ่งกะ ในปนใหญ่
เอ้ยเอา
ไหน
นี่
จับก่อนจับก่อน เอา อย่างหลายผุดบ่
เอา
อย่างหลายผุดบ่
เป็นเขา
ใส่ยาก
นี่
นั่นนั่นโดดโดด
โอ้ตัวใหญ่
เอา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  เออเกือบบ่ได้ ตัวโดดออกก็เป็นอย่างได้ตัวใหญ่โดดออกดิเอานี่ตัวนึง
หูบริหัดเนาะ
บ่ต้องหัดแหน่นแห้งดิ
ย่างบริหัด
หัดแหน่นแห้งใส่ยากเลย นี่หนุ่มเลยถือไปให้เอ้า นี่เขาทุ่งยางพอดีอู้ไง อู้ยหลายแห่งหมองนั้นไหมแย่นั่น จับไปเรื่อยๆ ตัวทั้งหลังก็มี โอ้โอ้
โอ้ลงน้ำ
โดดน้ำเด้อข้ากี่ต้มกิเลเด้ โอ้ยคุบคุบสั้นอยู่ทั้งสี่สั้นอยู่ อุ้ยแจนั่น พูดครับแจมของผมเยียงไปเด้ออุ้ยเป็นขาวเลย โอ้ยสะอ่อนเกียรติ
ไปทางพูดไปทางพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวรัดรัดให้ขึ้นไปทางพุ่นแหลมเพิ่นทางพุ่น สั้นนะทางพุ่นสั้น เดี๋ยวไปไกลก่อน
ประตูเลย
ได้ปะได้ปะอู้หลายแห่งพูดพูด
หือไหน ไหน
นั่นไงนี่มันไฟ
โอ้
พูด ไป อู้นั่นนั่นนั่นปุ๊บ
ไหน
เดี๋ยวไปหันเอง นี่
บ่เห็นไหมมันมีหยัง
อยากเห็นนั่นพูด
โอ้
โอ้หลายครับพูดเราก็ไปเต็มเลยพูดพูด
โอ้
ยังไปยังไปโอ้
โอ้
โอ้ รูปยาก มันแป้นแนวสั้นๆแน่เนี่ยเฮ้ยเสร็จ
คนเอาแล้วนี่
หนึ่งเดียวพอเลยทีนี้อุ้ยนั่นนั่นนั่นฮอตแล้วฮอตแล้ว โอ้ยจับตัวไหนล่ะ โอ้ย โอ้โห ได้ครบจริงว่ะ นั่น ป้าป้าป้า โอ้ยปลาเต็มเลยเสาเดือน
เออมันบอกกับตัวนี้
อืมบอกแล้ว ปลาเต็มเลยนี่ นั่น ปลาแซวเลย
นี่เป็นปลาดุกดึง
อ๋อปลาขอนปลาขอน ที่ปลาคอก็มีนี่ นี่ปลาคอ บึ้นขึ้นมาเรื่อยๆเลย อุ้ยปลาเต็มเลย นั่น
นั่น
ปลาเต็มเลย
เออ
อืม
บกแห้งแล้วนี่
หลายอยู่แต่ว่าต้มจากเลิกนิด คือปลาคอขึ้นมา ตัวใหญ่
นี่ปลาเข็งใหญ่ แม่อันนี้กิน
พอเอาดอกเนาะมาหาเขียดเนาะ
ถ้าเอาเขียดถ้าไปมาป้า
มาหาเขียด โอ้ยสาวเดือนจับเขียดครับผม เดี๋ยวคอยเบิ่งว่าสาวเดือนสิได้หลายบ่ครับผม อย่างอย่างแฮง สาวเดือนเป็นยังไงผลงาน
อืม ถูกอ่ะ เขามีมือขีบเนาะ
เต็มกับมืออาญะคือเขาครับผม
เพิ่น
เฮ้ย
เพิ่นอยู่ข้างฟัง
เต็มมืออาญะ
มาถูกมา เพิ่น เพิ่นมาดักอยู่ข้างฟัง
นั่น
นี่จ้ะ
คนหนึ่งเด็กปนมันที่อ้อมจอย
นี่
อุ้ยแต่เอาง่ายๆกว่านี้ได้จักหน่อย
อืม เพิ่นเพิ่นบ่สั่นเนาะจ้ะ
สั้น อุ้ย เป็นแซ่บซื้ออยู่
ย่างจับขางฟังสิเด้อ ดัก
แต่ว่าแต่ละมือก็สิจับได้เป็น
โอ้โห
โอ้ย จอยพี่น้องจอยแท้ๆ
ทำดีเด้อค่ะ
มันดี
ปาบ เบิ่งในเงิน เสียงหยัง
อืม ถ้าเหงื่อออกต้องดังปืน
<laughs> โอ้นี่เด็ดตัวหนึ่งโอ้ มันดักยิงสีตัวหนึ่งยางจับ
อืม
นี่
อืม
สองตัวแล้ว อืมบ่ได้โจด
อืมตด ตดบ่
เกือบปุ๊ด
บ่ ยังคือตดแท้
บ่ได้โจด
นี่เด้อ
ป้าบ จอบเอาสิละจ้ะสิละกำมือกำมือปั๊บสิโดดไปใส่ อู้นั่นดินั่นนั่นนั่น
ไหน
เอ้าแม่นบ่นั่นดินี่เกาะหินน่ะ
โอ้ยนี่เอาไปคุบเลย
นี่หรือหินไอ้ล่ะอยู่ไปได้ตรงนึง
จับได้บ่ล่ะ นี่นี่นี่มึง
ปั๊บอ่ะเก้ยอย่าได้จะอยู่ตรง
แอบแอบ
อืมออกมาเถอะแหวะกูเกิดบ่ได้เด้อ เดี๋ยวหายังเอียก่อน เกิดว่ามันใต้แดดเลยปุ่น
ไหนล่ะ
เจ้านาไปเลย
อยู่ใกล้กล่องไว้จอย
ไปแล้ว มาถึงเต้ มาถึงใจใต้แดดแดดแห้งโหด
เอาเอาตัวไงเอาคุบ นี่เขาลืม
ปาดเห็นแต่ตูด
เอาแย่เอาแย่
ให้ใหม่ใหม่คอยนี่เอาไว้อยู่บนนั้นนี่
ดิ เอา ขากระลองจิ้งหรีดนี่ยังมันนำหยังดอกเว้ย
โอ้ยบักใหญ่เลยอ่ะ เอาไปได้เลย
ไปเลย
อืม
ไงล่ะพูดพูดพูดไงล่ะ
เฮ้ย
ไปเรื่อยๆพุ่น
พี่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 ปุ๊บปุ๊บ
นั่นไปปะเขาไปซื้อตี
มาไปนี่นี่นี่เห็นแต่ตูด
ตูดอู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจะได้ระบาดนี่มือกับข้าเอา
เดี๋ยวเสียเอาเขียดใส่ถุงก่อนบ่ ถุงเขียดกับเสีย อ่ะเอาถุงมาใส่เขียดกันหน่อย
ไอ้ละถุง
นี่อยู่ข้างหลังนี่
ไอ้กินได้ละ
ใส่เขียดก่อนที่จับตัวนี้แบบละ
ถุงเขียดก่อนพี่ถุงเขียดเพิ่น
เอาบ่ได้
เอา
ตอนนี้รู้สึกอบอ้าวมากเลย
โอ้ยหอนแห้ง
อยากอาบน้ำมากเลย
อุ้ยมีส่วน
อืม
มีส่วนบินแซวเลย
อ่า เอาอีกเลยได้บาท ออกจากถุง
โอ้
เอาถือไว้
ติดพอดีที นี่เกือบออกแล้ว
ออกหมดแล้วคอยว่า
ปุ่นโดดไปแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ย
ออกจากถุงใดทีนี่ บริยุมไว้เนาะ
ตัวใหญ่เด้นี่เอาหยากแท้
เอ
เย้โว้ย้
ย บักจอบเอาซะเดือน
ใหม่บ่คือ
นี่คือไม่เพิ่นก็มาตีของปอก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 อยู่
เอ้าได้แล้ว
นี่ ดึงขาเลยวัน
ตัวใหญ่แห้งจะจับขาได้เลยพวกนี้น่ะ นี่ ปูน
โอ้ปีหน้าก็เป็นกบ
โอ้ย
เอา ใส่ถุงเลยให้ตัวนึงโดดนี้โดดคุณเด้ยังอยู่อยู่เนี่ย
อันเดียวบ้านไปใช้ดอกซื้อเดียว
อู้นั่นสองสองพี่งอถุงปุ๋ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนวะโอ้ว่าแต่สิบ่ไปไก่เว้ย โอ้เอ้า
บ่
หายไป นอนนั่งกินหมอกันเลย
มาซาเก่าซาเดิมเลยครับผม
ก็จะเดิน
เบิ่งคือบ่หลายเด้อครับผมเนี่ยเบิ่งอยู่นี่หลืบหมดเนาะ ลงไตหลืบหมด ชานี้ต้องแง่เอาไตหลืบ
เริ่มเริ่มลึกเลย
นี่ดินั่นดิโดนแล้วนั่นนั่นเต็มเลยอื้อ
เริ่มเริ่มเริ่มเลิกแล้วนี่นี่นี่
เต็มเลยเอาใหม่ไม่แง่คือเก่าเหลียว
ให้ใหม่ไอ้ นี่นี่พูดพูด
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่
เอาได้ใหม่มาบอก
มาอยู่โยนมาไว้อยู่นี่
ปุ๊บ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 
เอาถุงหอยไว้ก่อนเท่าเดือนน่ะ จับก่อนคอยใส่ มัดไปดีแล้วบ่ขึ้นบ่ได้ดอกหอยไว้จังซั่น อ่ะอยู่ซอยกันแย่บาดนี้
อู้อยู่บกลึกลึกเอาตัวไหนดีเอาตัวไหนดี
อุ้ยโดดแซวแล้วอุ
ตัวไหน้ดี
ย
ตัวไหนดี
อื้อ
เอา
งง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 
เอาเลย เอา
เอาตัวไหนตัวหนึ่งก่อนเด้อเดือน
นั่นโอ
ใส่บ่ได้พ่อ้โตแต่
เป็นเรื่องอะไรบ่
นั่นนั่น อุ้ย
พูด
อู้ไหลคัก อยู่นี่หลืบ
เอาขึ้นก่อน
อังเทิง นั่นนั่นโดดเต็มเลย
โอ้ตัวหนึ่ง
สูตรเก่าสูตรเดิมเงี้ยนี่หลืบ
จุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บพูน
งานนั่น ได้จอย
ออกจากรูนั่นมาดูนี่
ดีสุดเดือนนี่นี่สองตัวคุณ
ว้าย
นั่นนะ
โอ้นั่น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 
ก่อนตื่นก่อน
หายตัวนี้ หาย
พี่ข้างหลังแล้วพี่
โว้ย ข้าตะเลียวตัวหนึ่งตัวหนึ่งไปสิ
ไอ้ตรงนี้เบ้าบ่ไอ้ละมัน
ลงแล้ว
เดี๋ยวยังอยู่อยู่นี่เอาเนี่ยเนี่ย
เอานี่คือรวมบุเรดีแต่ว่า
นี่หูสองปุ่นข้างในน้ำปุ่น ปุ่นไม่ลือปุ่น
แม่ของหู
เอา สองตัวเลยเด้เนี่ย
แม่ของหู เลิกเถอะ ออกมาซะดีๆ อืมอืม
ขึ้นมาแล้ว
จึ๊บ ปุ๊บ
นี่ความสามารถพิเศษ ตัวหนึ่งอยู่ข้างใต้ใหม่เอง
ขึ้นมาสิเอายังมาขึ้นอยู่ไง เอาไปเรื่อยๆเว้ย ขาจีปังงัง
ใส่ถุงมือเดี๋ยวจับหยากูเก่า
แมนแมนใช้ถุงมือ แต่กำง่ายบ่มือ
ฝึก
ไห
นี่นี่นี่
ให้บ่เห็นเดี๋ยวเบิ่งก่อน
นั่นแหละ
บ่เห็นเลยนี่ มัน
มันดีเขียดเลย
โอ้นั่นบ่ งูเลือกแห้งเถอะโอ้นั่นเด่นเด่นนั่นปุ๊บนี่
อ๊บว้าน
โอ้ยเห็นถือโต้แล้วขี้แตก
ยี่สิขาเนาะทีตัวหนึ่งนี่นี่นี่นั่นอู้ไงเลย
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
นั่นนั่น
โอ้โอ้
โอ้โห เอาเอา
โอ้
เอาเอาตัวใดละบาทเอาพี่พี่แล้ว
ไอ้พุ่น โอ้
ครบนี่
โมแมน แมนอยู่บ่แมนตัวนั้นอยู่บ่
เอาไป
สิมีเสียงไงเด้อจ้ะ
นั่นนั่นหลังนั่นหลังปุ่นปุ่นอู้ตรงไง อู้หลาย
ตื่นตื่นทุกบาท
เห็นตัวเดียวพอเอาได้อยู่เด้แต่เห็นหลายตัวแล้วคุบยาก
นี่
งงดิ
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวมานะ
นั่นนั่นงานปูน
ปุ๊บ อื ม
ไปใส่ดอก
มาเป็นยังเด้อลงหรือตัวนี้นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
ตื่นไปตื่นมากก็ลุ่งก็
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้โหตัวใหญ่ตัวนี้
นี่ ออกแล้วไหม
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้งามไหม
อืมจกเอาเลย อืมงามเหี่ยอุ้ย
เต็มกำมืออีกแล้ว
อุ้ยทุ่งกับหอยไว้ดิ
พี่เรื่องพี่พี่ นี่
ชานี่ชาเดียวเลย
สักเก่า
จากเก่าสู่เดิมเพิ่มเติมเยอะมาก
ลงมาเรื่อยๆเนาะอากาศร้อนเอ้า เห็นบ่เขียดนะ
เห็น บ่เห็น ดูนี่ดี
นี่
เพิ่นยางเพิ่นชื้นเนาะเพิ่นยังชื้นอยู่เขียดกันมาลงหลาย อืมปุ๊บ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 
เอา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 
ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บตัวใหญ่ออกตัวใหญ่ออก
เอาเอา เอา หลายหลาย
ไหนล่ะ
ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ
ปึ๊บอืม
นั่น
เทคนิคใหม่ ตุ๊บปุ๊บ
นี่นี่นั่น
ปล็อก
เยี่ยนั่นนั่น
พลับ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 
โอ้ ออกเลยออกเลย
เขาเสือก็มี โต๊ดแตกกับโต๊ดใส่
เอา
เออ
ตุดขึ้นหวะ
<laughs>
เออนั่นนั่นนี่นี่ตรงไหนเลยคุณ
นี่ละใหม่
คุณโอ้โหรู้เลย
เยอะ
คุณนะคุณนะคุณนะ
ไหน
คุณ
โอ้
ไปใส่ถุงน้ำ ไปเรื่อยๆอยู่
เอา เอาไปอีกแล้วฮะเอง
แน่ว้ายคุบบ่ได้สิแล้วฮะ ใส่ถุงก่อน ตัวละเต็มกำมือเลย
เยอะ งู นี่
งูหาย
งูนี่บ่เห็นหยังเฮาดอก
งูบ่มีพิษดอก เต็มกำมืออาญะอีกแล้ว
โอ้ข้างอันนี้ถุงอันนี้ยาก โอ้
นั่น
โอ้ย
โอ้หอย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 อย่าปล่อยลงเดี๋ยวจะเลื่อนแจ้งเลยได้บ่นี่
อุ้ยเฮ็ดออก <laughs> อืม
ให้ละอย่างบ่นี่
นี่ให้ถุงเนื้อพกมีพกอยู่ อ่ะ มานี่เด็กตัวหนึ่ง อยู่นี่เลย อุ้ยตัวนี้คือแน่นแฮงเลยปึ๊บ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 ไห
อืมอืมอืมโอ้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้น้ำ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 
โอ้ลูกเป็นไงได้
ไอ้ตัวออกจากนี้อีกบ่
เงี้ย ปุ๊บอู้ไปได้ไอ้เขาโกนเขาเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่เฮีย
อึ๊บนี่ดูเรียบร้อย
โอ้ พี่พี่ เขาลืมอีกแล้ว โอ้
อืม ฮึไปได้เลย ฮึไปได้เลย
เดี๋ยวถอยลูกนั่น
ปึ๊บนี่เรียบร้อย
พอกบครับผม อืม อีสองตัวเลยเด้อครับบริทายตัวหนึ่งนี่ กบกำลัง กำลังปน
พอกบจ้ะ
แห้ง
พอกบไง
ลูกแห้ง
โดดลงน้ำเหรอตัวหนึ่ง อยู่ข้างฟังสระจ้ะ
ใหญ่ดีโอ้แห้ง
เอาเด้อ
มันตัวเหรอเนี่ย ป๊อดแห้งแห้งแห้ง
อืม
ออกไหนบ้าง
นี่ โอ้โห
อือแห้งดี
เฮ็ดจะได้สิเอาได
อู้แห้งแห้ง
เฮ็ดจะได้สิเอาได
กบหนักเลย
เฮ็ดจะได้ล่ะอูดบ่
โอ้ค่อยเคลียร์เลย อู้ใหญ่ดี
โอ้เอาเด้อเอาเด้อ
โอ้
ดูดู
เป็นโลเลยเหรอต้น
เฮ็ดได้สิคุบได้เอา
ไก่มันออกมา
คลุกคลุกคลุกเลยเด้
อู้แง่เป็นโลเลยเหรอนี่ ป๊อดถูก
ถึงโต๊ะเลยบ่น่ะ
ถึงอยู่
ไม่มีหูสอดบ่
บ่ ไม่สุดไม่สุด ไม่จะออกให้
ไม่น้อยๆที่ทางมันใหญ่มันทางเสียว
เลิกโผด ตกบ่ถึง โอ้ยแห้งว่ะ
ตั้งคุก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 อยู่ ได้บ่มาลุ้นน้ำกันจ้ะ อุ้ยเฮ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 ้ยอุ้ยจู้ขวัญมาตกใจอุ้ย
โอ้ยแห้ง คงเกือบตกสา
โอ้ยเสียงขอโทษขออภัยด้วยจ้ะมันตื่นแหม
โอ้ยคุบเกือบบ่ทัน
โอ้ย สุดยอดหมานหมานไอ้
เบิ่ง ว้าว
ไอ้หมดแม่น้อง ตกสา
ใหญ่แห้งคัก
เออสุดยอดเลยจ้ะไอ้เนี่ยนะเดี๋ยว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 
กบไง
เอาหมดแม่เออปิดเออให้คือเห็นกบจับในหน้าไอ้
ฮะ
จับหน้าไอ้
นี่ใหญ่แห้ง
อืม เอ
กบยักษ์กบยักษ์
อ โอ้โห ปี๊บ
ใหญ่แห้ง ที่สามโตเลยได้กบมือนี่
เออไหนเฮ็ดจังซั่นวะนะ เอ
ฮะ
อ คันใดตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะสี่เป็นสี่
อืม
มันอยู่ข้างในอีกหรอบ่
โอ้
แย่เอาในหู <laughs> หวยหนูเนาะ
ว่าจะหนู อืม
หวยหนูเก่า ปาดหมานสุดๆเลยจ้า
อืม
อืม
ใหม่เบียกเบิด
เอาไปเผาเผาเรา
ก็บ่ได้
พัด ปาดกินเลยจ้าท้าเอากบมึงนี่
เปียกเลย
ไปหมานละเฮา
พุ่งไปยิงพร้อมแล้ว
สามตัวเลยจ้ะ สามตัวแล้วตัวหน่อยๆสองตัวหน่อยเนาะ อืม
โอ้ใหญ่แห้งตัวนี้ก็ใหญ่ตัวโดดลง
ตัวโดดลงนี่ก็ไงโดดลงน้ำน้ำลึกเตะต้มลึกค่ะ เอาบ่ได้
นี่ก็คืนแล้ว
ปาดชันหมดตกใจน้ำมึงหนึ่ง เห็นคูบ หมาสุดๆเลยมันนี่
ไปตัวนึงที่อยู่นี่บ่
ฮะ
ตัวนึงไปอยู่นี่บ่
โอ้ตัวสีโดดลงอ่ะนะไอ้ เปียกกันได้ร้ายแล้วค่ะนี่ ไม่ค่อยได้ท่ายแล้วค่ะนี่จับอย่างเดียว หมานรัวๆ <laughs> หากบได้ปานนี่
หนักเลย
ได้กบยักษ์ อีกตัวหนึ่งได้ก็ขึ้นเนาะ
นี่คือโค
เพิ่นโดดลงน้ำ มาอันนี้ถุงอ่ะ ปลา สะอ่อน
<laughs> ไงนี่ หัวฮอตโจโคเลย
นี่ กบใหญ่กบใหญ่
ไง
อ่านถุง ก็จะได้ใส่
เอาใส่ถุงปุ่นมีถุง
เนาะ มาเอาใส่ถุงใหม่ค่ะ
มีเกียครับเกีย
ค่ะ โอ้ย
<laughs> ใหญ่แห้งครับ
หมานสุดๆไปเลยมันนี่เอาดีๆดู ว้า เสื้อ
โอ้
อู้เขาเป็นกบใหญ่กับใหญ่ไม่ใหญ่แห้งเลยนี่ ไอ้นี่อีกตัวหนึ่งอีกสองตัวคือว่าเอามาใช้กันไอ้มันสิเต็งเขียตายหมด
ออกหน่อย
ฮะ
ออกหน่อย
เดี๋ยวออกอีก
โอ้ยนั่นละ
จ้ะดูดูมันขึ้นมาจากซ้ายเลยเห็นปะ เล่นมันเอง ตัวใหญ่เลย เอา ปั๊บเฮ้ยดูดูเฮ้ยดูปะ ดูปะ โอ้ย
หลังแล้ว
โอ้ย
หลังแล้ว
โอ้ย
ไงกูตัวนั้นอีก
ปาดเห็นแต่จะโดดขึ้นก็
โอ้บอกแล้วเดี๋ยวไม่ได้
โอ้ยโอ้ย
แล้วเดี๋ยวไปดู
โอ้ย สุดยอดเลยอย่าปากอย่าปากอีกนะไปอยู่น้ำกัน โอ้ย ปาด อืมจักสีของเฮ็ดหยัง แม่นตัวนั้นบ่หึ ว่าแม่นตัวนั้นนะข่อยว่า
มันเปียกน้ำ
บ่ โอ้ย ยังหมานเลยจ้ะกำลังอวยรถหน่อยเนาะ กำลังอวยรถสิไปมาที่คนก็คืนดอกพันแนมไปแล้วว่าโดดงบงบงบ
อืมสองตัวเลย
โอ้ ยสุดยอด
สองตัวโลกว่าเลย
ฝนบ่ตกก็ได้กินกัน
อืม
เพิ่นห่อนแห้งหน่อยเนาะเพิ่นถึงออก ห่อนเอา
นี่ครับ
อู้สุดยอดเลยไอ้ นี่แม่อันนี้อันนี้ตัวแรกเนาะอันนี้ตัวที่สองเด้อค่ะนี่
กบยักษ์กบยักษ์ ตัวที่สอง
เยอะ ชอบมันเลยค่ะมื้อนี้
นี่
เขียดเท่ากับได้หลายได้หน่อยเนาะ นี่ค่ะ
เขียดก็ได้หลายเขียดก็ได้โลกว่าโลสิบสอง
เขียดก็ได้โลกอ่ะ อู้อู้น่ะ
ไม่เขียดทั้งกบใหญ่แห้งครับ
<laughs>
โคโลเลย
สุดยอดไป มีอีกป่ะ แม่ไปแต่โดดดองดองดองไปหาไปต่อค่ะ
แม่นต้นนี้บู
คนจับอยู่ค่ะแสดงค่ะแต่นาง กินขนมอยู่ เบิ้งได้หลายบ่ โอ้ขึ้นมาล่ะ ปาด อุ้ย
เต็มจะตะวีมือสิจับแล้ว
ไปเอามาตัดทางใดล่ะปา
เต็มเลย
ด
ฟังมันสั้นได้สั้นนี่
อู้สุดยอดเลยแต่เดียวกันนะ
บ่ได้
นะบอกไปดอกแล้ว ปาด ให้ลงไปคนเดียวเนี่ยเดือนมาไหนไปนำ
หลายแห่ง
ก็จะนั่งกินน้ำกินขนม
แห่งดึกแห่งหลายเอ้าใส่
แม่นค่ะเอ้า ใส่ถุงก่อนเด้อจ้ะ โอ้สุดยอดเลย จะได้ดับบาทนี่ ฮะ
ดึกมามันเดี๋ยวกบ
อืมเอาใส่ถุงก่อนเด้อค่ะมันตีใส่ไปได้
ยังไงเนาะบาด
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเปิดให้
มีมือ
อ้าว มือหนึ่งเปิดมือหนึ่งใส่ แล้วก็ได้หลุด
นู่นหลุดหลุดแล้วอู้อู้
โอ้หลายแหงบ่เป็นหยังดอก อู้ย
พุดอะไรล่ะ
ใส่บ่ นี่สิตามอยู่เอ้าเอ้า เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวลากระบาดแล้วครับผม สรุปผลงาน
มาสุดๆเลยมันนี่
หรือของแท้
<laughs>
ของโตโลคนได้พี่น้องนี่สองโตโลกว่าเลยใหญ่แห้งคักอือ
สองตัวแหง ไงแหงจ้ะ
ใหญ่แห้งกบนี่สุดยอดเลย แม่บ่ค่อยเห็นทันใดเนาะ
จ้าเพิ่นเพิ่นโดดที่เพิ่นเป็นเหมือกมาเลยนะ
นี่มาเขียดเนาะ
เบิ่งในคลิปอ่ะ
โอ้ยเบิ่งเขียดครับผม
อืม เอเล่
เล่เลยมือนี้
เอ้าก็เดินบ่ได้ปิดหมอแบตติ เอ้า
ได้กบทั้งหมดสี่ตัวเนาะ
จ้ะ
สี่ตัวเลย
มันอยู่ในนี้นั่นเนาะนี่เลยนี่จ้ะ
สี่ตัว
อืม
นี่มันเขาเดือนใด <coughs> โอ้ เดือนไหนบางอย่างคักเลยมือนี้
ประมาณสุดยอดเลยค่ะ
กบกับตัวใหญ่
แม่น อู้บ่ฝนแย่
กบจะเกิดตีลังกา
แม่น ไปชมคลิปด้วยค่ะมันแห้ง
อือใหญ่แห้งมือ โคโลเลยครับผมกบใหญ่แห้ง
ไปกลับบ้านค่ะ
ไปบ้านเนาะนอนก่อนมื้ออื่นเขาว่ากันไหมเด้อพี่น้องไปทางใดเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่นี่
เนี่ย
รัวๆ
ของแท้